สวัสดี สวัสดี FC น้องอิงเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันพ่อ อยากมาเล่าความประทับใจ เกี่ยวกับน้องอิงที่มีกับสามพ่อของน้องอิงเนาะ พ่อคนที่หนึ่งก็คือพ่อโจ พ่อคนนี้ก็ให้อนาคตน้องอิง เป็นคนที่สำคัญมาก ของน้องอิง คนหนึ่ง รักแล้วก็เอ็นดูน้องอิงเป็นอย่างมาก พ่อที่สอง พ่อนนท์ก็เป็นอีกคนที่รักและเอ็นดู แล้วก็คอยให้กำลังใจ ให้มาลัยน้องอิงทุกเดือนทุกเดือน น่ารักมากพ่อนนท์ พ่อที่สามก็คือพ่อกรรชัย ก็เป็นอีก พ่อฮักอีกคนหนึ่ง ที่ให้ความรัก เป็นพ่อฮักพลังเงียบ พ่อกรรชัยนี่ก็ไลฟ์สดมาลัยให้มาตลอดเนาะ วันปิดวงก็จัดไปแล้ว FC พลังเงียบ 1 ล้าน 1 ล้านบาท ตอนนี้มาลัยเปิดวงก็ยอดทะลุ 300,000 กว่าแล้วพี่น้อง สุดยอดเลยพ่อกรรชัย การให้ของสามพ่อ ก็มาถึงน้องอิงเนาะ น้องอิงก็เป็นผู้ให้อีกคนหนึ่ง มีความเป็นผู้นำสูง อย่างยกตัวอย่างในวงที่เห็นเมื่อคืนนะ ก็ให้มาลัยกับทีมงานมินิคอนเสิร์ต แม่หน่อยเป็นคนจัดให้น้องอิงอะเอาไปให้ นอกวงการก็ นอกวง น้องอิงก็ให้ความสุขกับพวกเราสี่ แค่เห็นหน้าก็สดชื่นแจ่มใสแล้ว นี่แหละเป็นอีกฉายาหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มา ที่หลายคนพากันเรียกบอสน้อย บอสน้อย ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ท้ายคลิปก็ ทุกคนที่มาดูคลิปนี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า